สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเด้อค่ะเด้อ อันโอ้ยคือจั่งเห็นรูปเพิ่นไห้เพิ่นร้องน่ะเป็นอิหยังอีกล่ะเนาะบัดนี้ คืออั่นเป็นรูปบีบหูบีบน้ำตาอิหยังล่ะนี่ เอ้า ฟังเบิ่งกันน่ะ
สวัสดีครับ พบกับ News Lism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา เอฟ ซี ทนายตั้มหรือ เอฟ ซี พระตั้มนะครับว่าเขาอาจจะมีที่มาต่างกัน เพราะว่าอย่างทางกลุ่มมาดามเนี่ยเขาก็มาจากกลุ่มของทนายสมเกียรตินะครับ ส่วนกลุ่มของทางทนายตั้มแล้วก็ทางกลุ่ม เอฟ ซี ของทนายเนี่ยก็มีการพูดนะครับว่าเรื่องของน้องชมพู่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนทนายนะครับ สาเหตุก็คืออย่างที่เราทราบกันนะครับเขาพูดนี้ก็คือมันก็มีเรื่องมีประเด็นอะไรต่างๆนานาระหว่างกลุ่มมาดามนะครับ แล้วก็กลุ่มของ เอฟ ซี ทีมทนาย ซึ่งเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะที่ทางพระตั้มบวชในครั้งนี้อาจจะต้องการเวลาในการไปคิดนะครับ ให้ดวงตาเห็นธรรมหรือว่าให้ตาสว่างหรือจะเอายังไงดีหรือเปล่านะครับ อาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะนะครับ อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์นะครับ อาจจะเป็นคือเป็นการสันนิษฐานว่าที่พระท่านบวชเนี่ยเนื่องจากว่า ตอนเป็นฆราวาสอาจจะมีเรื่องราวเยอะให้คิดมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีของตัวเอง แล้วยังมีเรื่องของนายชัยพลนะที่มันประดังประเดเข้ามาวุ่นวายไม่สิทธิ์ไม่เรียกว่าไม่สิ้นไม่สุดนะครับ ก็เลยมีการลือกันว่าเอ๊ะหรือว่าพระท่านเนี่ยต้องการเอาเวลานะครับมานั่งคิดตรึกตรองดูว่าจะแก้ปัญหายังไงดีกับเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะนะครับมีการเทคดีในเรื่องของน้องชมพู่ก็คือไม่รับทำและทำแล้วไม่คุ้มเลย ซึ่ง คุ้มไม่คุ้มเราก็ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าไล่เลียงเหตุการณ์มาเนี่ยรู้สึกว่าทางพระตั้มเนี่ยงานเข้าเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเรามองแบบเผินๆเนี่ย ก็โซเชียลก็มองว่ายังไม่เห็นเลยว่าพระตั้มได้อะไรจากเรื่องนี้ครับ เพราะว่างานเข้าตัวเองหมดเลยเสียเครดิตตั้งแต่ที่ จะไปมอบตัวนะครับ โอ้โห ตอนนั้นก็ โดนแบบโดนจนต้องเงียบนะครับ ไม่กล้าออกสื่อหรือว่าอะไรเลยโดนหนักเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงยาวๆเลยแล้ว ก็ยังมีเรื่องของคดีก่อนหน้านี้ที่พระตั้มเคยทำแล้วมันมีปัญหาเรื่องการ ใช้พยานหลักฐานเท็จอะไรต่างๆนานานะครับ ก็เป็นอะไรที่มันไม่คุ้มนะครับ เว้นแต่ว่าโอเคค่าว่าความหรืออะไรมันได้เยอะจริงๆเนี่ยก็อาจจะคุ้มก็ได้แต่ว่าถ้ารวมๆบวกบวกลบนะครับ ก็ลองบวกลบคำนวณดูกับสถานการณ์และชื่อเสียงที่ ทางพระตั้มเสียไปเขาก็มองว่าโอ้โหก็เป็นถ้าคือโซเชียลเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวเขาเนี่ยเขาคงไม่ทำหรอกเพราะว่าดูแล้วมันไม่คุ้มที่เสียไปเลยได้ไม่คุ้มเสียนะครับ เราก็ต้องติดตามดูอยู่ห่างๆนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นไงเพราะว่ามัน
อืมก็หั้นคือว่าล่ะเนาะ มันก็มีหลายประเด็นคือว่านั่นล่ะ ไอ้กับการที่ว่าไปบงไปบวชนี่ก็ได้ ไปบวช ถ้าบวชตอนนี้ก็สึกบ่ได้เดะ ถ้าสึกตอนนี้ก็สิเป็นไอ้ เพราะว่าเขาเจ้าถือเดือนก็สิเป็นบ้าเป็นบอไปบ่แม่นทางไอ้ ทางบ้านเรา ทางบ้านเราภาคอีสานบ้านเราเขาเจ้าสิถือกันเนาะ ถ้าสึกในอั่น พรรษานี่แหม <coughs> ถ้าสมมุติว่า ทค เพิ่น เพิ่นไปบวช แล้วเพิ่น คงสึกบ่ได้ดอกกลางพรรษา เพราะว่าถ้าสึกกลางพรรษามันก็ สิเป็นบ้าเป็นบอไปแล้วเนาะ เพิ่นก็สิบ่พอรู้อยู่บ่ธรรมเนียมอีสาน เพราะว่าเพิ่นก็มาบวชอยู่วัดแถวอีสานเรานี่บ่แม่นบ่ ไอ้ที่บัดนี้เราไอ้ที่บวชนี่ ก็สิคือข่าวเขาเว้าว่างหั้นบ่ว่างหั้นที่เขาว่า อั่น ก็อาจสิหนีไอ้ ก็น่าสิหนี หนีเรื่องไอ้หมู่นี้อาจสิถอนตงถอนตัวมันก็เป็น มันก็มีทางเป็นไปได้ก็มีทางเป็นไปบ่ได้คือกันน่ะเนาะ โอ้ จั่งใดล่ะ ก็ ก็คือเราฟังข่าวฟังคราวล่ะเนาะ เอ้า ก็ เบิ่งกันไปเนาะ เราก็ฟังไอ้ อั่น ผู้รู้เพิ่นคือว่านั่นล่ะ
นะครับบ้านชาวเมืองเขาด่า แต่ผมนี่ถูกชาวบ้านชาวเมืองถูก
เราก็ฟังเขาเจ้าเว้านี่
เอฟซีทาง น้องมกด่ายับเยินเลย แต่ผมประกาศไว้แล้วว่าผมจะไม่เคยผมไม่คิดจะฟ้องใคร ผมจัดรายการแบบนี้ผมแฟร์ๆผมวิเคราะห์ข่าวผมเล่าสนุกผมแซะ ก็เป็นเรื่องปกติที่คนจะไม่ชอบบ้างอยากด่าก็ด่าไป
โอ้ย อั่น ให้ดีปานใดมันก็ซังดอก
แม้กระทั่งคนโพสต์เจ้าของเพจผมก็ไม่คิดจะฟ้อง
คนน่ะ
ฉะนั้นวันนี้พวกคุณอยากจะด่าได้คุณก็ด่ากันเต็มที่ นะฮะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ พอผมพูดคำนี้เท่านั้นเอง เอาเรื่องยาเสพติดมาเกี่ยวข้องได้ยังไงล่ะ เอาเรื่องยาเสพติดมาเกี่ยวข้องได้ยังไง เกี่ยวสิครับเพราะตอนแรกนี่ไปโยนความผิดไปสร้างเรื่องเท็จและพยายามปั่นความผิดทั้งหมดยกให้กับแม่น้องผลไม้ให้ทุกคนเนี่ยไปเข้าใจว่าคนที่ทำร้ายน้องผลไม้คือแม่เขาเอง เขาต้องการสร้างกระแสตรงนั้นเพื่อไปกดดันแม่น้องผลไม้ แต่จริงๆแม่น้องผลไม้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องหาอะไรเลย <coughs> ไม่ได้รู้หาอะไรเลย แต่ แต่มันเอาเรื่องยาเสพติดไปยัดใส่เขาตรงนั้นให้เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว
บ่รู้นำแหล้วอาจารย์เอ้ย
มันพยายามเรื่องเอาเรื่องยาเสพติดไปยัดใส่ให้กับทาง ทางฝั่งของแม่น้องผลไม้ ให้ครอบครัวเขาได้รับความเสียหายว่า มีส่วนพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดผมถามจริงๆนะ ในสิ่งที่ไอ้เถนมันพูดอะหรือไอ้ป้องแปงพูดเนี่ย เรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะโอ้โหไอ้เหี้ยถ้ามึงมาเยอะซะขนาดนั้นน่ะทำมึงต้องคิดดีๆเนี่ย เอฟ ซี ฟังผมนะ เราต้องช่วยกันคิดนะไปกล่าวหาเขาซะขนาดนั้นไปบอกเขามีส่วนเกี่ยวข้องเขา เอ่อในอดีตมันมีเรื่องของการเสพมีเรื่องแต่ปัจจุบันนี้นะตอนนี้มึงจำหน่ายกันแล้วที่น้องผลไม้เสียชีวิตไปเพราะเป็นเรื่องของยาเสพติดไปหักหลังกันเองไปบิดกันโอ้โห พูดกันสารพัดเลย หวังหวังเบี่ยงประเด็นให้ตำรวจเขาสงสัยไงแต่จริงๆไม่ใช่ ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่มึงพูดมึงคิดว่าตำรวจเขาจะไม่ไปจับเหรอป่านนี้เขาจับหมดแล้ว ไม่เหลือให้มึงพูดหรอกไอ้ห่า เขาทำหมดแล้ว
อันถ้าพูดถึงว่ายาเสพติดนี่ก็ บ้านกกอกสมัยก่อนก็เป็นพื้นที่สีแดง บ้านป่าบ้านป่าเมืองเถื่อนถ้าเป็นสมัยก่อน แต่สมัยนี้ก็โอ โอเคเจริญแล้วแม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็บ้านป่าเมืองเถื่อนบ่มีไผรู้จักพร้อมพู้นล่ะ การการค้ายาเสพตอกเสพติดถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็อาจสิ ก็อาจสิมีในสมัยนี้ก็อาจสิยังยังอยู่คือเก่าล่ะอาจสิมีอยู่ก็ได้แต่ว่าเราก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าก็ฟังฟังหลายหลายไอ้หลายผู้เพิ่นเพิ่นวิเคราะห์เพิ่น ไอ้นั่นเบิ่งอะนะแม่นบ่ล่ะ เราก็บ่ได้ว่าสิไป
หนูไม่เคยแคร์เลยว่า
เชื่อ
เอ่อ
เชื่ออันใดเบิด
ญาติเรา จะเป็น จะเป็นยังไงถ้าถ้าญาติเราฆ่าลูกเรานะ หนูไม่แคร์เลยว่าเขาจะเป็นสายเลือดหรือไม่สายเลือดหนูไม่สนเลย
อันนี้อั่น แม่ผลไม้เพิ่นเพิ่นเพิ่น
ไม่สนใจเลย
เพิ่นก็ระบายความอัดอั้นตันใจเพิ่นเนาะอันนี้ก็ได้
อย่าว่าแต่ญาติเลยนะคะทุกคนใช่ไหมใครก็ตามที่กล้าทำให้คนหนึ่งคนสิ้นใจใครก็ตาม
แม่ผลไม้
ต่อให้เป็นข่าวในคดีในทีวีหรืออะไรต่างๆก็ช่างนะคือ คนคนนั้นคือใจเหี้ยมมาก ใจเหี้ยมมากที่กล้าทำให้คนหนึ่งคน ตายไปต่อหน้า สิ้นใจตายคนที่กล้าทำให้คนสิ้นใจตายคือคนที่เหี้ยมมากๆอำมหิตมากๆจิตใจย่อมไม่ใช่มนุษย์
บ่ว่าแล้วเด็กน้อยสามขวบนึงเนาะผู้น้อยๆจ่อยๆแข็งๆ
ที่คุณอารุธหนูอยากตอบคำถามพี่มากเลยไม่ได้เสียดายญาติไหมที่อาจจะติดคุกถ้ามีส่วนร่วมทำน้อง สมมุตินะคะ ไม่เสียดายเลยค่ะ คนคนนั้นไม่ไม่ควรเป็นญาติหนูด้วยซ้ำ
แม่นอยู่
คนที่กล้าทำลูกหนูตาย ไม่ควรเป็นญาติหนู
เด็กน้อยเพิ่งสามขวบเอง
จริงไหมคะทุกคน คนที่กล้าทำลูกเราตายไม่ต้องขึ้นชื่อว่าญาติหรอก จริงๆนะหนูพูดแบบ
สิไปสู้รบตบมือหยังเขาได้แม่นบ่
หนูพูดหน้ายิ้มนะ หนูไม่เสียดายเลย
ถ้าลูกพวกมันตายมั่งมันสิคิดจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
เด็กขนาดนั้นนะคะ คือ ไม่เสียดายเลย ไม่เสียดายใครเลยทั้งสิ้นที่ทำให้น้องตาย หนูไม่เสียดายใครเลย แล้วใครที่รู้ว่า ผู้ต้องหาคือใคร ใครที่รู้ว่าฆาตกรคือใคร แล้วยังไปยืนข้างๆนะคะ คนคนนั้นน่ารังเกียจที่สุดค่ะ คนคนนั้นน่ารังเกียจที่สุด และหนูก็ไม่เคยเสียดายเลย เพราะเขาเปลี่ยนจากญาติ
แม่นอยู่ดอกมันก็บ่เป็นตาเสียดายล่ะเนาะซื่อว่าลูกเราทั้งคน ไอ้ลูกเราตายเขารวยว่านี่แหมก็มันก็จั่งใดอยู่เนาะรวยลูกเขาก็ยังอยู่ครบเขาก็รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นให้เราผัด เราผัดนั่นเราก็แย่เนาะแย่จิตใจคือว่านั่นล่ะก็เข้าใจอยู่เนาะของผู้นี้บ่ผู้ใดบ่เจอมันก็บ่ซึ้งดอกคือว่านั่นล่ะเงินนี่สามารถเฮ็ดให้พี่ให้น้องฆ่ากันตีกัน โอ้ยจากบักแต่แต่กี้เคยอยู่ฝั่งเอื้อยเอื้อยผู้นี้อ้าวสักพักหนึ่งผัดแถไปอยู่ฝ่ายผู้นั้น